สวัสดีตอนเย็นๆ นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแจ่มชื่น พ่อควรสิมาเอาช้างลงน้ำอาบน้ำเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เก็บฉี่ช้างทำความสะอาดกกหลักเนาะค่ะเนาะ น้องพรทิพย์นะคะ น้องพรทิพย์ น้องโอปอนะคะ พี่ส้มนะคะ พี่ส้ม ไกลๆ โน้นนะคะ ทองคูณนะคะ ด้านนี้ก็เป็นดีวานะคะ ดีวากับดอกคูณนะคะ บรรยากาศรอบหมู่บ้านนะคะ มีแต่น้ำเลยค่ะ มีแต่น้ำนะคะ รอบหมู่บ้าน มีแต่น้ำเลยค่ะ พ่อควรก็มาเก็บขี้ช้างนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ดูนะคะ เล่นนะคะ น้องเล่นนะคะ ตอนเย็นๆ บรรยากาศดีมาก ฝากกดติดตามน้องโมแฮนะคะ ฝากไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องโมแฮของเราด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ ดูบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะคะ ดูนะคะ มีแต่น้ำนะคะ น้องส้มนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ด้านโน้นก็เป็นกองข้าวนะคะ ขาวๆ กองข้าวนั้นรู้สึกจะเก็บหนีฝนเมื่อตอนกลางวันนะคะ ฝนปรอยๆ นะคะ นี่ก็พี่ส้มของเรานะคะ น้องพรทิพย์นี่ติดพี่ส้มมากนะคะ ด้านโน้นก็เป็นพังโอปอค่ะ ดูน้องนะคะ เล่นนะคะ เล่นไปทั่วค่ะ เล่นไปทั่ว เล่นไปทั่วนะคะ น้องของเราเล่นไปทั่ว พ่อควรเก็บขี้ช้างเสร็จก็จะทำการเอาน้องโมแฮไปอาบน้ำนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม หญ้าที่ปลูกไว้ก็น้ำท่วมนะคะ ด้านนู้น ตามริมฝายพระประแดงก็ ด้านนี้ก็คือเรียบร้อยหมด มองไม่เห็นหญ้านะคะ เพราะว่าท่วมหมดค่ะ โมแฮ หวัดดีแม่ๆหน่อยเร็ว หวัดดีเร็ว โมแฮ หวัดดีแม่ๆหน่อย หวัดดีจ้า สวยแล้วลูก จ้าแม่ๆก่อนเร็ว สวยหน่อยลูก ขี้เกียจนะคะน้อง ไม่ค่อยอยากทำอะไรนะคะ รู้สึกตัวอ้วนขึ้นนะคะ กินได้ ตอนกลางคืนก็กินเยอะนะคะ เพราะควานเลี้ยงดีมากค่ะ น้องก็เลยไม่ค่อยอยากจะยกแข้งยกขายกตูดนะคะ น้ำหนักเยอะค่ะ อ้วนขึ้นนะคะ เหมือนช้างอายุ 10 กว่าปีนะคะ ไม่เหมือนช้างอายุ 7-8 ปีนะคะ น้องโมแฮนะคะ ดูนะคะ แม่มูลจะไปไหนเนาะ แม่มูล แม่มูลหนาวแล้วบ่ พรทิพย์จะเข้าบ้าน แม่มูลมาอยู่ข้างนอกนะคะ <laughs> ขอจบไลฟ์จบแชร์เพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามน้องโมแฮช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไลฟ์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ